นี่คือเรื่องราวของพระอาจารย์นก พระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาครับ หลังจากออกพรรษาได้ไม่นาน ณ จังหวัดแม่ฮ่องสอน พระอาจารย์นกพร้อมด้วยพระอีกสองรูป และเณรอีกหนึ่งรูป ก็ได้ออกเดินธุดงค์โดยมีจุดหมายแรกคือถ้ำน้ำลอด โดยตลอดการเดินทางทั้งคณะได้พักแรมตามป่า ท่ามกลางธรรมชาติ และเมื่อเดินทางมาถึงถ้ำน้ำลอด พระอาจารย์นกก็ได้ปักกลดนั่งปฏิบัติภาวนาอย่างสงบครับ อยู่ที่นั่นตลอดสองคืนเต็ม จนรุ่งเช้าวันที่สาม พระอาจารย์นกก็ได้เดินทางต่อไปยังเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปกราบและฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาปล่องอำเภอเชียงดาว แต่ว่าพระและเณรที่ไปด้วยไม่มีใครกล้าไปด้วยครับ ต่างก็รอให้มีคนที่รู้ทางนำพาไป เพราะในสมัยนั้นเขตเชียงดาวที่จะไป มีความอันตรายจากทหารพม่าเป็นอย่างมาก หากพลัดหลงเข้าไปในเขตพม่า หรือเจอทหารพม่าระหว่างทาง ก็อาจจะโดนยิงจนมรณะเป็นแน่ ดังนั้นพระอาจารย์นกจึงได้ออกเดินทางต่อเพียงรูปเดียว พร้อมมีจิตใจตั้งมั่น เอาชีวิตเป็นเดิมพัน หากจะมรณะก็ยอมรับ พระอาจารย์นกได้ออกเดินทางเดินตามป่า มุ่งหน้าไปยังเชียงดาว และในระหว่างทางนั้นเองก็ได้พบกับทหารไทยที่อยู่บริเวณชายแดนไทยพม่า พวกทหารไทยก็ได้เข้ามากราบเรียนกับพระอาจารย์นกด้วยความเป็นห่วงว่า อย่าไปเลยครับท่าน มันอันตราย เพราะว่ามีทหารพม่าคอยจ้องยิงทั้งคนและพระของไทยอยู่ ให้ท่านกลับเข้าเขตของไทย และอย่าได้เดินทางต่อในแถวตะเข็บชายแดนพม่ากับไทยเลย แต่ด้วยความเด็ดเดี่ยว พระอาจารย์นกก็ไม่ฟังคำทหารครับ ท่านได้เดินธุดงค์ต่อโดยไม่หวั่นต่ออันตรายที่รออยู่ข้างหน้า ในระหว่างการเดินทางฝนตกหนักมาก พระอาจารย์นกจึงหยุดปักกลด พับจีวรใส่ไว้ในบาตร แล้วนั่งอยู่บนตอไม้ ใต้สายฝนที่เทกระหน่ำ รอจนฝนหยุดเมื่อท้องฟ้าสงบ ท่านก็ออกเดินทางต่ออีกครั้ง แต่พอเดินต่อก็ได้เกิดการหลงทางเกิดขึ้นครับ แต่ด้วยบุญบารมีอันยิ่งใหญ่ของพระอาจารย์นก จึงมีรุกขเทวดามาคอยชี้บอกทางไม่ให้หลงเข้าไปในเขตพม่า เป็นแบบนี้อยู่หลายหน และพระอาจารย์นกท่านมีหลักปฏิบัติที่เคร่งครัดว่า หากยังไม่เจอหมู่บ้าน ท่านจะไม่หยุดพัก จะเดินทางต่อ แม้กระทั่งในเวลากลางคืน โดยอาศัยการจุดเทียน ใส่อยู่ในโคมเทียนเพื่อเป็นแสงสว่างในระหว่างการเดินทางครับ และบางครั้งกว่าจะเจอหมู่บ้านก็ตีหนึ่งเข้าไปแล้วครับ และเมื่อเจอหมู่บ้านพระอาจารย์นกก็จะปักกลดห่างจากหมู่บ้านเล็กน้อย และในระหว่างการเดินทางครั้งนั้น เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นกลางป่าครับ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดได้ปรากฏขึ้นต่อหน้า กองทัพทากลายได้เข้าโจมตีพระอาจารย์นก รุมกันเข้ามาหวังจะดูดเลือดพระอาจารย์นกจนหมดตัว พระอาจารย์นกท่านจึงรีบเดินลงเขาที่สูงชัน เพื่อหลีกเลี่ยงทากลาย แต่เพราะทางมันลื่นและชื้น ท่านจึงไม่สามารถหยุดยั้งได้ จึงกลายเป็นวิ่งลงเขาแทน เพราะหากหยุดก็อาจจะลื่นล้มได้ทันที และด้วยบุญบารมีของท่านทำให้วิ่งตัวเบา เพียงเหยียบพื้นแค่ปลายเท้า ร่างก็พุ่งทะยานลงจากเขา ราวกับเหาะได้ครับ และท่านก็ได้ปลอดภัยจากกองทัพทากลายอย่างปาฏิหาริย์ และพระอาจารย์นกจึงตั้งใจไว้ในทันทีครับว่าเส้นทางนี้จะไม่เดินซ้ำอีกเป็นอันขาด เพราะมันทั้งน่ากลัวและอันตรายเกินจะบรรยาย และต่อมาระหว่างการเดินทาง พระอาจารย์นกท่านได้เจองูใหญ่สีทองครับ ปรากฏอยู่ต่อหน้า ท่านจึงได้ยืนพิจารณาถึงการเดินทางแห่งธรรมที่เดินมา ตั้งแต่เป็นพระที่ออกธุดงค์เดินทางแห่งธรรมมายาวนาน และก็เดินทางมาไกลและยาวนานด้วยเช่นกัน เจอความลำบากและอันตรายมามากมายในป่า จึงได้ตัดสินใจเดินเข้าไปให้งูตัวนั้นกัด เพื่อจะหยุดการเดินทางยอมสละชีวิตตัวเองในผ้าเหลืองครับ แต่ด้วยบุญบารมีที่ไม่หวั่นไหวต่อร่มกาสาวพักตร์และบุญบารมีที่ได้สะสมมาตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน งูตัวนั้นก็เลื้อยหนีพระอาจารย์นกอย่างรวดเร็วครับ พระอาจารย์นกก็เดินตามอย่างรวดเร็ว เพื่อหวังจะให้งูตัวนี้กัด แต่ว่างูตัวนั้นก็ได้เคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว อย่างไม่คิดชีวิตจนหายเข้าไปในป่าครับ พระอาจารย์นกจึงยืนพิจารณาว่าแม้จะเดินให้งูกัดก็ไม่กัด เช่นนั้นเราคงต้องเป็นพระต่อไป พระอาจารย์นกจึงได้เดินทางต่อและกำหนดสมาธิทุกย่างก้าวเดินอย่างมีสติครับ หลังจากเดินธุดงค์ฝ่าป่าลึกเป็นเวลาหกวัน ท่านก็มาถึงป่าเตียน ที่นั่นเองเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีกครั้งครับ เณรจอมขมังเวทผู้ที่เคยพบกันมาก่อน กลับมาเจอท่านอีกครั้ง และครั้งนี้ได้เข้ามาขอลองวิชามหาอุด เณรได้นำโอ่งจุดไฟขึ้นมาตั้งและกล่าวว่า ใครจุดแล้วไฟติดคนนั้นแพ้ เพราะว่าผู้ที่เสกต้องทำให้ไฟไม่ติดในโอ่งนี้ สุดท้ายก็ได้ลองวิชากันถึงสามครั้งครับ พระอาจารย์นกก็กำหนดอำนาจจิตให้ไฟไม่ติดได้ทั้งสามครั้งเลยครับ เณรจอมขมังเวทจึงได้ยอมแพ้ และรู้แล้วว่าตัวเองไม่สามารถสู้พลังจิตและบุญบารมีของพระอาจารย์นกได้เลย และเณรจึงได้ออกเดินทางต่อเพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์ และหาเรียนพระเวทต่อไป จากนั้นพระอาจารย์นกก็ได้พักที่ถ้ำป่าเตียนร่วมกับอาจารย์เจริญ แต่สิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือเส้นทางสายนี้โดยปกติแล้วต้องใช้เวลาเดินทางเป็นเดือนกว่าจะถึง แต่ว่าพระอาจารย์นกใช้เวลาเพียงแค่หกวันเท่านั้น ในการเดินทางมาถึงถ้ำป่าเตียน และในช่วงเวลาจังหวะนั้นเองก็มีงานของหลวงปู่สิมจัดขึ้นที่ถ้ำผาปล่อง พระอาจารย์นกจึงได้เดินทางไปร่วมงาน เพื่อกราบนมัสการและฟังธรรมเทศนาจากหลวงปู่สิมตามที่ตั้งใจไว้ครับ ทางคณะสงฆ์ของหลวงปู่สิมก็เห็นว่าพระอาจารย์นกผอมมาก จึงได้จัดอาหารทะเลให้พระอาจารย์นกได้ฉันมากๆ พระอาจารย์นกก็ได้ฉันอาหารทะเลที่พระถ้ำผาปล่องได้เตรียมเอาไว้ให้อย่างเมตตาครับ พอฉันเสร็จก็ฟังเทศน์ตามปกติ และก็ได้เดินทางกลับธุดงค์มาตามริมหมู่บ้าน และพักตรงบริเวณแก่นบ้านเต้า และคืนนั้นเองสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ พระอาจารย์นกได้เกิดอาการอาหารเป็นพิษอย่างรุนแรง ถ่ายไม่หยุดจนถ่ายเป็นเลือด และพอถึงเวลาตีสี่ก็มีเณรได้เดินมาพบพระอาจารย์นกนอนหมดแรงอยู่ครับ เณรจึงไปเรียกพระในคณะที่เดินทางมาด้วยกันมาช่วย พระและเณรก็เอากระสอบมาห่มตัวพระอาจารย์นก เพราะว่าตัวท่านเลอะไปด้วยเลือดและอุจจาระ ทางพระก็ได้เรียกรถมารับพระอาจารย์นกไปส่งโรงพยาบาล พระอาจารย์นกก็ได้บอกกับเณรว่า หากเราตายก็ให้เผาศพเราเลย อย่าไว้เกินหนึ่งวัน ใครจะเอาบาตร เอากลด เอาจีวรก็เอาไป เรายกให้ ขอร้องอย่างเดียว คือหลังเผาเราเสร็จแล้ว ให้เอากระดูกของเราสักชิ้นไปให้แม่เรา แล้วบอกกับแม่เราว่า เราถึงจุดหมายปลายทางแล้ว และจากนั้นพระอาจารย์นกก็หมดสติไปครับ และนี่คือคำสั่งเสียครั้งสุดท้ายของพระอาจารย์นก ต่อมาพอถึงโรงพยาบาล หมอก็ได้ทำการรักษาพระอาจารย์นก และปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นครับ พระอาจารย์นกได้ฟื้นขึ้นมา พอลืมตาขึ้นมาก็ยังคิดว่าตัวเองตายไปแล้ว แต่พอมองไปรอบๆ และพิจารณาว่านี่เรายังไม่ตายนี่ และเณรก็ได้เอารูปมาให้พระอาจารย์นกดูว่ามีข่าวลงไว้ว่าพระเณรและชีเข้าโรงพยาบาลกันเยอะมากเพราะอาหารเป็นพิษ หลังจากนั้นพอออกจากโรงพยาบาล พระอาจารย์นกก็ได้เดินทางธุดงค์กลับดอยแม่ปังครับ ไปอยู่กับหลวงพ่อหนู และก็ตั้งใจปฏิบัติฝึกกรรมฐานและภาวนาอย่างตั้งมั่น แต่แล้วก็ได้มีเณรคิดอยากลองของพระอาจารย์นกครับ ว่าเก่งแค่ไหน เลยเดินไปหาพระอาจารย์นกแล้วบอกว่ากระผมเก่งพระเวท พระอาจารย์นกจึงถามว่ากลัวผีไหม เณรตอบด้วยความมั่นใจว่าเราเก่งพระเวทจะกลัวผีได้ยังไง พระอาจารย์นกก็ยิ้มเบาๆ แล้วเดินเข้ากุฏิ พอกลางคืนพระอาจารย์นกก็ได้เอาเทียนมาแกะเป็นรูปเด็ก แล้วอธิษฐานให้เป็นหุ่นพยนต์ แล้วก็ให้ไปหาเณรที่บอกว่าเก่งพระเวท ไม่นานก็มีเสียงฝีเท้าวิ่งมา ตามด้วยเสียงเคาะประตูเสียงดัง พร้อมกับเสียงตะโกนร้องว่า เปิดหน่อยครับ พระอาจารย์นกเปิดหน่อย พระอาจารย์นกจึงได้ลุกมาเปิดประตู ปรากฏเป็นเณรรูปเดิมที่เคยอวดว่าไม่กลัวผี เณรก็ได้เข้ามาในกุฏิและนั่งลง พระอาจารย์นกจึงถามเณรว่ามีอะไรถึงมาหาเรา เณรจึงบอกว่าโดนกวน จะนอนก็มีคนมาเปิดหน้าต่าง พอจะหลับก็มีคนเดินไปเดินมา และเปิดประตูหน้าต่าง พระอาจารย์นกจึงได้ถามเณรต่อว่า อ้าว ไหนบอกไม่กลัวไง เณรก็ยิ้มแห้งครับ และระหว่างที่สนทนากัน ประตูกุฏิก็ได้ปิดเข้าอย่างแรง เณรก็ตกใจกลัวสุดขีด กระโดดเข้าหาพระอาจารย์นก พระอาจารย์นกเลยถีบเณรลอยออกไป แล้วถามเณรว่าไหนบอกไม่กลัว เณรจึงทำหน้าตาสลด แล้วบอกกับพระอาจารย์นกว่ากลัวแล้วจ้า แล้วเณรก็ขอนอนกับพระอาจารย์นกด้วย พระอาจารย์นกท่านก็เมตตาให้นอนด้วยครับ และเณรก็นอนอย่างมีความสุข ไม่มีอะไรมากวนจนถึงเช้า เช้าวันต่อมาก็ออกบิณฑบาตปฏิบัติกิจสงฆ์ตามปกติ พอตกกลางคืนพระอาจารย์นกก็ได้นั่งสมาธิ ในขณะที่จิตสงบนิ่ง เหล่ารุกขเทวดา และเทพผู้สถิตอยู่ในบริเวณนั้น ก็ได้ปรากฏในนิมิตของท่าน พวกเขามากราบเรียนด้วยความเคารพว่า ขอให้ท่านช่วยเก็บเกศาที่ท่านปลงผม ให้เป็นที่เฉพาะด้วยเถิด เนื่องจากรุกขเทวดาและหมู่เทพเดินทางกันไม่สะดวก พระอาจารย์นกก็ได้ถามว่า เป็นเพราะเหตุใดหรือท่านเทพทั้งหลาย เทพก็ได้กล่าวว่า ถ้าจะเดินผ่านเส้นเกศาของท่าน พวกเราต้องกราบก่อนถึงจะเดินได้ ไม่งั้นพวกเราเดินผ่านไม่ได้ พระอาจารย์นกก็เลยบอกกับเทพผู้นั้นว่า ไหนท่านลองเดินให้เราดูหน่อย เทพผู้นั้นก็เดินไปที่ที่มีเส้นเกศาของพระอาจารย์นกอยู่ พอจะเดินผ่านก็มีแสงสีทอง ฉายแสงด้วยพลังบุญบารมี ทำให้เทพหงายล้มครับ พระอาจารย์นกเห็นดังนั้นก็ได้กล่าวกับรุกขเทวดาและเทพว่า ต่อจากนี้เราจะทิ้งเกศาเราด้วยความระวัง หมู่รุกขเทวดาและเทพก็ได้น้อมกราบลาพระอาจารย์นก แล้วก็หายตัวไปจากนิมิตของท่านครับ และได้มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งตอนที่พระอาจารย์นกนั่งภาวนาอยู่ในป่า ก็ได้เห็นลูกช้างมายืนอยู่ใกล้ๆ และก็มีเทพมาบอกในนิมิตว่า ตรงที่ลูกช้างยืนอยู่นั้น มีทองที่ถูกฝังไว้อยู่มากมาย แต่ว่าพระอาจารย์นกก็ไม่ได้สนใจครับ เพราะว่าเตือนตัวเองเสมอว่ามาบวชเป็นสงฆ์เพื่อสละ ไม่ได้มาเพื่อสะสม ท่านจึงไม่ได้สนใจ และนี่คือการลองใจของเทพทั้งหลายที่อยู่ในป่าว่า พระผู้นี้ยังมีความโลภหรือไม่ ถ้าผ่านบททดสอบเทพทั้งหลายจะตามไปดูแลคุ้มครองพระสงฆ์ผู้นั้นให้ปลอดภัย พอได้ออกจากกรรมฐานแล้ว พระอาจารย์นกก็ได้เดินทางกลับมาที่พัก สักครู่หนึ่งก็มีหนุ่มน้อยคนหนึ่งเดินมาหาท่าน พระอาจารย์นกก็จำได้ว่าเมื่อสองวันก่อน หนุ่มน้อยผู้นี้คือเณรที่รู้จัก แต่ได้สึกแล้ว ก็ได้เดินมาสนทนากับพระอาจารย์นก เณรผู้นี้ก็มีความสดใสอารมณ์ดีเป็นพิเศษ ด้วยความสงสัยพระอาจารย์นกจึงได้ถามเณรว่าทำไมเณรถึงมาสึกที่นี่ หนุ่มน้อยคนนั้นก็เลยตอบว่า เพราะว่าที่นี่มีของดีเลยมาสึกที่นี่ไง พระอาจารย์นกจึงถามต่อว่าของดีที่ว่าคืออะไร ที่ทำให้หนุ่มมีความสุขถึงเพียงนี้ หนุ่มน้อยจึงตอบพระอาจารย์นกว่าผู้หญิงสวย และเมื่อคืนก็ไปเที่ยวผู้หญิงมาในราคาถูก และก็มีความสุขมากๆเมื่อคืน พระอาจารย์นกก็ถามต่อว่าดีอย่างไรและสุขอย่างไร หนุ่มน้อยผู้นี้ก็เลยเล่าถึงเวลาที่ตนมีอะไรกับผู้หญิง และบรรยายถึงสาวที่เอาใจตัวเองทั้งคืน พระอาจารย์นกก็ได้นั่งฟังและพิจารณา พอหนุ่มน้อยเล่าเรื่องเสร็จก็กราบลาพระอาจารย์นก และจากนั้นก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับ คืนนั้นพระอาจารย์นกได้นั่งฝึกกรรมฐานภาวนา แต่ได้เกิดอารมณ์แทรกขึ้นมาในจิต อารมณ์ที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ท่านก็ได้กำหนดดูครับ กำหนดดูอารมณ์เหล่านั้น ก็ปรากฏว่ามาจากที่หนุ่มน้อยเล่าถึงผู้หญิงที่ตนไปเที่ยว ที่เอาใจตนทั้งคืน พระอาจารย์นกไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีครอบครัวมาก่อน จึงไม่ทราบถึงอารมณ์แห่งหญิงรักชาย และชายรักหญิง ณ เวลานั้นพระอาจารย์นกได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของการเป็นพระสงฆ์ เพราะครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านเคยตรัสว่า ความงามอันเป็นที่สุดในโลกนี้คือ ความงามของสตรี ไม่มีสิ่งใดจะวิจิตรและทำให้ชายหวั่นไหวได้เท่ากับความงามของสตรี แม้กษัตริย์หรือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องพ่ายแพ้ต่อความงามของสตรี ในเวลานั้นพระอาจารย์นกก็ได้เกิดความคิดขึ้นมาอยู่สองข้อ คือ หนึ่ง ถ้าสึกก็เสียดายผ้าเหลือง และสอง จะอยู่ในผ้าเหลืองต่อ ก็เสียดายความงามของสตรี เพราะตัวท่านไม่เคยมีแฟนหรือครอบครัวมาก่อน ในระหว่างนั้นด้วยบุญบารมีที่สะสมมา ก็ได้ส่งผลให้พระอาจารย์นกบังเกิดสัมมาสติ คิดพิจารณา ตามมาด้วยสัมมาสมาธิ ทำให้เกิดปัญญา วางทุกอย่างอยู่ตรงกลาง ไม่ตัดสินใจสึก หรือไม่ตัดสินใจที่จะอยู่ต่อในร่มกาสาวพักตร์อย่างมั่นคง แต่พระอาจารย์นกได้ตั้งคำมั่นด้วยอธิษฐานบารมีว่า ถ้าปฏิบัติและเห็นว่าเรื่องบุญ บาป นรกสวรรค์มีจริง ภายในสามปีอย่างเร็ว ห้าปีอย่างช้า ก็จะอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์ต่อ แต่ถ้าเลยเวลาที่อธิษฐานแล้วไม่เห็นว่ามีเรื่องนรก สวรรค์ปรากฏ ก็จะสึก แต่สิ่งที่ตามมาคือพระอาจารย์นกได้มีอาการปวดหัวทุกครั้งที่คิดจะสึก จนท่านได้จุดธูปจุดเทียนอธิษฐานต่อครูบาอาจารย์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าจะไม่คิดเรื่องเหล่านี้อีก จะตั้งใจฝึกด้วยความตั้งมั่น เพื่อให้เห็นความจริงของพระธรรมของพระพุทธองค์ และความมหัศจรรย์ก็ได้บังเกิดขึ้นครับ อาการปวดหัวที่ทรมานนั้นได้หายอย่างปลิดทิ้งในทันตา และในระหว่างการฝึกนั่งวิปัสสนากรรมฐาน พระอาจารย์นกก็ได้เห็นคาถายันต์ลอยอยู่ตรงหน้า หลายๆคาถาและหลายๆยันต์ พระอาจารย์นกจึงได้กำหนดดูและจำไว้เพื่อมาโปรดโลก เพื่อไว้ช่วยเหลือผู้คนต่อไป ด้วยบุญบารมีที่สะสมมาทำให้พระอาจารย์นกได้เรียนได้จำจากยันต์และคาถาต่างๆในนิมิต จึงมีความเชี่ยวชาญทั้งยันต์และคาถาตามแบบฉบับเฉพาะตน ไม่มีใครเหมือน และพระอาจารย์นกได้สังเกตบางอย่างของธรรมชาติคือ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนจะมีงูมาอยู่ใกล้ๆท่านเสมอ เหมือนมาคอยอารักขาตลอด ทุกแห่งหน และเวลาท่านเดินเข้าไปในวัดไหน จะมีฝนตกแดดออก เป็นความมหัศจรรย์อย่างยิ่ง เหมือนฝนคือน้ำที่เหล่าเทพพรมน้ำมนต์ลงมา แสงแดดเบาๆคือแสงสว่าง รวมกันคือความร่มเย็นและความเจริญด้วยแสงแห่งธรรมนั่นเอง Moorti Siam เล่าจากใจเพื่อฝากไว้บนแผ่นดิน ก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ